Sound of battles fought and lives lost. Bring me your heart, my dear, dear Snow White.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในช่วงกลางฤดูหนาว ขณะที่ราชินีของอาณาจักรกำลังดื่มด่ำกับหิมะ ราชินีได้พบกับกุหลาบผลิดอกท้าไอหนาว ขณะที่ราชินีได้สัมผัสมันหนามของต้นกุหลาบก็ได้ตำเข้าที่มือของราชินี โลหิตสามหยดหลั่งพสุธา ความมีชีวิตสีแดงฉานบนพื้นสีขาวทำให้ราชินีได้ดลใจให้ดำริว่าข้าอยากมีทายาทที่ผิวขาวดังหิมะ ปากแดงสดดุจโลหิตของข้า ผมดำราวกับปีกอีกา และจิตวิญญาณแกร่งยิ่งกุหลาบดอกนั้น จากนั้นไม่นานราชินีก็ได้ตั้งท้อง และก็ได้ให้กำเนิดธิดา โดยราชินีได้ตั้งชื่อลูกคนนี้ว่า Snow White ขังราชอาณาจักรราบรื่นในจิตใจ ที่อาจหาญไม่แพ้โฉมที่งดงามของ Snow White ทั้งอาณาจักรนั้นต่างยกย่องเธอพร้อมกับชื่นชมเธอ ทั้งที่เธอนั้นยังเป็นเด็ก แต่เวลาแห่งความปิติยินดีก็ไม่ได้อยู่กับพวกเขานาน เมื่อเวลาต่อมา องค์ราชินีได้เสียชีวิตลง ราชาแมกนัสนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่องค์ราชินีของเขาได้จากไป ราชาก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย ทั้งอาณาจักรนั้นเศร้าหมอง รวมถึง Snow White ด้วย หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีกองทัพทมิฬของกองทัพหนึ่งได้ออกมาล่อให้องค์ชายแมกนัสให้ออกไปทำศึก กองทัพของราชาเกณฑ์ไพร่พลมากมาย เข้าเล่นงานกองทัพทมิฬที่เข้ามาลุกรานอาณาจักรของตน กองทัพราชาผู้กำหาข้าศึกต่อสู้กับทัพทมิฬและก็ได้รู้ว่านี่มันไม่ใช่มนุษย์แม้แต่คนเดียว เป็นเพียงแค่ชุดเกราะและสามารถพังทลายได้อย่างง่ายดายด้วยกำลังคนของราชาที่มีมากกว่า ราชาจึงสามารถจัดการกองทัพปีศาจนี้ลงไปได้หมด หลังจากที่เอาชนะกองทัพนี้มาได้ พวกเขาก็ได้เห็นรถคันหนึ่ง ซึ่งภายในรถก็มีเชลยศึกอยู่หนึ่งคน ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าลาเวนนา เธอมีรูปโฉมหน้าตาที่งดงาม จนทำให้ราชาแมกนัสนั้นเกิดความหลงใหลในตัวของเธอ และลืมความเจ็บปวดที่เคยมีมาทั้งหมด ราชาได้พาตัวลาเวนนาเข้ามาในปราสาท และวันต่อมาเธอก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นราชินีคนใหม่ของอาณาจักรแห่งนี้ ตอนนี้ศักดิ์ของเธอนั้นเป็นราชินีลาเวนนาเรียบร้อยแล้ว ในคืนวันแต่งตั้ง ราชาและเธอก็อยู่ด้วยกัน2ต่อ2 หลังจากนั้นราชาแมกนัสก็ได้มีอาการแปลกๆ เขาขยับตัวไม่ได้ จากนั้นเธอก็ได้ลงมือสังหารราชา โดยการเอามีดปักลงไปที่หัวใจของราชา และลาเวนนาเธอคือผู้มีพลังเวทมนต์ หลังจากที่ราชาแมกนัสนั้นเสียชีวิตลงไป ลาเวนนาก็ได้เดินออกไปเปิดประตูด้านหน้าของปราสาททำให้กองทัพทหารทมิฬที่รออยู่แล้ว ที่นำทัพโดยฟิลน้องชายของลาเวนนาก็ได้บุกเข้ามาในปราสาท พร้อมกับเข้ายึดปราสาทแห่งนี้ พวกมันได้ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ส่วน Snow White ขณะที่เธอนั้นกำลังนอนหลับอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงผิดปกติ เธอก็เลยเดินออกไปดูที่ห้องพ่อของตัวเอง และก็ได้พบว่าราชานั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว สโนไวท์เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นลาเวน่าก็ได้เดินเข้ามาเห็นสโนไวท์ สโนไวท์เห็นแล้วว่าลาเวน่าไม่ใช่คนดีที่เธอเคยเห็นอีกต่อไปแล้ว สโนไวท์จึงได้วิ่งหนีเธอไปในทันที โดยลงไปที่หน้าปราสาท สโนไวท์ได้เห็นวิลเลียมเพื่อนสนิทของสโนไวท์กำลังที่จะหนี สโนไวท์พยายามที่ตามวิลเลียมไป แต่ประตูเมืองก็ได้ปิดลง จนทำให้สโนไวท์นั้นถูกจับเอาไว้ในปราสาท ส่วนวิลเลียมและกองทัพพ่อของวิลเลียมก็สามารถหนีไปได้ หลังจากจัดการยึดปราสาทมาเป็นของตัวเองได้ ลาเวนนาเธอก็เข้าไปในห้องของเธอ และก็ได้เอากระจกบานใหญ่ออกมา พร้อมกับถามไปว่าใครงามที่สุดในปฐพีนี้ กระจกจึงออกมาบอกกับเธอว่า ตอนนี้ลาเวนนางามที่สุดในปฐพีแล้ว และเธอก็ได้คำตอบที่เธอต้องการ จากนั้นลาเวนนาก็ได้สั่งให้เหล่าทหารทมิฬทำการฆ่าพวกที่ไม่ยอมเข้าร่วมกับเธอจนหมด และได้กักขังสโนไวท์อยู่บนหอคอย จนเวลาผ่านไปหลายปี อาณาจักรที่เคยมั่งคั่ง ตอนนี้ได้กลายเป็นว่าธรรมชาติสิ้นดอกออกผล ผู้คนต่างพากันจะอดตาย คนสิ้นความสามัคคีกัน พวกเขาต่างพากันแย่งชิงเพื่อเอาตัวเองให้รอด ส่วนสโนไวท์เธอก็ได้โตแล้ว เธอนั้นอยู่ภายในหอคอยเพียงคนเดียว แต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากาตา เธอถูกจับมาเช่นกัน สโนไวท์พยายามถามเธอว่าทำไมเธอนั้นถูกจับมา เธอบอกว่าเธอกำลังหนีไปที่กองกำลังต่อต้านลาเวนนา แต่ในระหว่างที่กาตากำลังหนี เธอก็ถูกจับมาที่นี่ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าถูกจับมาทำไม ในฝั่งของลาเวนนา เธอก็ได้ดูชาวบ้านของเธอนั้นอดอยาก พวกชาวบ้านรอแค่เศษอาหารของลาเวนนา เพราะอาณาจักรแห่งนี้ไม่ได้อุดมสมบูรณ์อีกต่อไปแล้ว ลาเวนนาเธอได้ให้น้ำบางส่วนจากปราสาทให้กับชาวบ้านนั้นกิน และได้หันไปถามน้องชายของเธอว่า แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยเป็นขอทานแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอทำในปัจจุบันก็ถือว่าเมตตาแล้ว จากนั้นทหารของเธอก็ได้ไปจับสองพ่อลูกมาได้ ซึ่งลูกชายที่จับมาได้นั้นก็มีหน้าตารูปงาม ลาเวนนาจึงได้เข้าไปดูด้วยตัวเอง แต่เมื่อเธอได้เข้าไปใกล้ๆชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มกลับชักมีดจากทหาร แล้วก็แทงเข้าไปที่ลาเวนนา แต่ดาบนี้ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ โดยที่เธอนั้นมีเวทมนต์ เธอจึงได้สังหารชายหนุ่มคนนี้ด้วยการบีบหัวใจของเด็กหนุ่ม และก็ได้ตายลงในที่สุด แต่หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เธอก็ได้บอกกับฟิลน้องชายของเธอว่า ดูเหมือนว่าพลังของเธอนั้นจะอ่อนลงอย่างมาก น้องชายของลาเวนนาจึงได้ไปจับตัวกาต้ามา และได้ให้ลาเวนนาสูบอายุขัยของเธอไปทำให้ลาเวนนาฟื้นพลังขึ้นมาได้อีกครั้ง และกาต้าเด็กหญิงคนนี้ก็ได้แก่ชราลงไปในทันที ลาเวนนาได้ไปถามกับกระจกวิเศษอีกว่าใครงามเลิศในปัตตภีกระจกจึงบอกว่าณตอนนี้ก็คือลาเวนนาแต่อีกไม่นานจะมีสตรีคนหนึ่งงามกว่าลาเวนนานั้นก็คือสโนไวท์แต่หากว่าลาเวนนาได้หัวใจของสโนไวท์มาครอบครอง ลาเวนนาจะไม่จำเป็นจะต้องสูบพลังชีวิตจากคนอื่นอีกต่อไป เมื่อลาเวนนาได้ยิน เธอนั้นสามารถเป็นอมตะได้ เธอจึงเรียกฟินน้องชายของเธอ พร้อมกับให้ไปเอาตัวสโนไวท์มา ส่วนสโนไวท์เธอก็ได้เห็นนกตัวหนึ่งบินมาเกาะที่กรงของเธอ จากนั้นเธอจึงปีนขึ้นไปดู และก็ได้พบว่ามีเหล็กแหลมแท่งหนึ่งที่เธอนั้นสามารถดึงออกมาเป็นอาวุธได้ จากนั้นฟินก็ได้เดินเข้ามาภายในห้องขังของสโนไวท์เธอนั้นแกล้งทำเป็นหลับ และฟินก็เข้ามาคุยกับเธอ และได้ใกล้เธอ สโนไวท์ใช้โอกาสนี้ใช้เหล็กที่เธอนั้นดึงออกมากรีดเข้าไปที่หน้าของฟิน จนเขานั้นได้รับบาดเจ็บ และเธอก็ใช้โอกาสนี้รีบวิ่งหนีออกมาจากคุกแห่งนี้ แต่ในปราสาทมันก็ได้มีทหารเต็มไปหมด เธอจึงได้หนีไปทางท่อน้ำทิ้ง และก็โดดลงไปในทะเล ส่วนฟินก็ได้สั่งให้ทหารตามตัวเธอกลับมาให้ได้ สโนไวท์หลังจากที่เธอขึ้นมาบนชายหาดได้ เธอก็ได้ตามฝูงนกไปอีกครั้ง และก็ได้พบว่ามีม้าสีขาวนอนอยู่ตรงชายหาด เหมือนว่ามันกำลังรอเธออยู่ที่นี่ เธอจึงได้ขึ้นขี่ม้าและก็ได้ขี่ม้าออกไปจากเขตปราสาท ทหารของลาเวน่าที่กำลังออกตามหาเธอ ก็ได้เจอเธอจนได้ พวกทหารก็ไล่ต้อนเธอมาติดๆจนม้าได้วิ่งเข้าไปในบ่อโคลนตม ม้าของเธอได้ล้มลงและก็ติดอยู่อย่างนั้น ซึ่งม้าไม่สามารถขยับไปไหนได้ แล้วสโนไวท์จึงได้วิ่งเข้าไปภายในป่า เธอหนีตายสุดชีวิต ส่วนกองทัพทมิฬที่ตามมา พวกเขาก็ตามเธอต่อไปไม่ได้ เพราะที่ที่เธอเข้าไปนั้นก็คือไพรมืด ซึ่งเป็นเหมือนดินแดนต้องคำสาปที่มีสิ่งมีชีวิตที่จะทำให้ฆ่าคนที่หลงเข้าไปข้างใน สโนไวท์ได้เข้าไปภายในป่าแห่งนี้ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่านี่คือป่าต้องห้าม และสโนไวท์ก็ได้พบกับสิ่งอาถรรพ์มากมาย เธอก็พยายามวิ่งหนีสิ่งเหล่านั้นอย่างสุดชีวิต ส่วนลาเวน่าเมื่อได้รู้ว่าฟินนั้นพลาดท่าให้กับเด็กสาวคนธรรมดา ที่มีเพียงตะปูแท่งเดียวเป็นอาวุธ ลาเวน่าเธอก็โกรธน้องชายเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้ต่อว่าฟินอย่างหนัก เพราะตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการนั่นก็คือ หัวใจของสโนไวท์แต่น้องชายคนที่เธอไว้ใจที่สุดกลับทำงานพลาด แถมในดินแดนภัยมืด พลังของลาเวนน่านั้นไม่สามารถก้าวก่ายได้ ลาเวนน่าจึงได้รักษาแผลให้กับน้องชาย และสั่งให้ฟินนั้นไปหาคนคนหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปภายในภัยมืด และตามตัวเธอกลับมาได้ จากนั้นฟินก็ได้ไปตามจับชายคนหนึ่งมา ซึ่งเขาเป็นพรานป่าที่มีชื่อว่าอีลิก ฟินได้จับตัวอีลิกมาเพื่อรับคำสั่งจากลาเวนนาเพื่อให้ไปตามตัวของสโนไวท์กลับมาให้กับเธอ แต่อีลิกเขาก็ไม่ยอมรับคำสั่งของราชินีคนนี้ ถ้าอยากจะฆ่าเขาก็ฆ่าเขาได้เลย แต่ลาเวนนาก็ไม่ทำ เพราะเธอรู้ว่าอีลิกคนนี้สำคัญกับเธอมากในตอนนี้ ลาเวนนาเธอก็ได้ยื่นข้อเสนอไปว่าอีลิกต้องการเมียรักกลับคืนมา ซึ่งภรรยาของอีลิกนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยถ้าอีลิกไปเอาตัวสโนไวท์กลับมาให้กับเธอได้ ลาเวนนาจะชุบชีวิตภรรยาของเขาให้หนึ่งชีวิตแลกกับหนึ่งชีวิต แน่นอนว่าอีลิกนั้นต้องตกลงรับงาน เพราะอีลิกเขารักภรรยาของเขาเป็นอย่างมาก เขาต้องการให้เธอกลับมา และอีลิกก็ตกลง เพราะเขาเชื่อว่าลาเวนนาสามารถชุบชีวิตคนได้ อีลิกได้ไปตามหาตัวสโนไวท์ในไพรมืดพร้อมกับฟินและทหารอีก3คนแต่ด้วยความฝีมือของอีลิกอีลิกก็หาตัวสโนไวท์ได้อย่างรวดเร็วเธอพยายามขอร้องให้อีลิกนั้นช่วยชีวิตเธอด้วยเพราะลาเวนาจะควักเอาหัวใจของเธออีลิกที่ตอนรับงานก็ไม่รู้ว่าทำไมลาเวนาต้องการตัวผู้หญิงคนนี้อีลิกจึงได้กันทหารออกไปก่อนและก็ถามไปว่าจะเอาตัวเธอไปทำไมและบอกให้ฟินนั้นทำตามสัญญาก่อนซึ่งสโนไวท์ก็พยายามบอกกับอีลิกว่าถ้าส่งตัวเธอให้กับฟินพวกเขาจะฆ่าอีลิกด้วยฟินจึงบอกความจริงกับอีลิกไปว่าลาเวน่ามีพลังของการพรากชีวิตคนต่อชีวิตคนแต่ไม่มีพลังในการชุบชีวิตคนและก็ด่าอีลิกไปว่าโง่ที่เชื่อพวกเขาเมื่ออีลิกได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่อาจจะทนได้เขาจึงเข้าต่อสู้กับฟินและทหารอีก3คนจนอีลิกจัดการทหารทั้ง3คนลงไปได้ส่วนฟินก็ได้โดนอาถรรพ์ของภัยมืดเล่นงานจนทำให้เขานั้นเห็นภาพหลอนและก็ไม่สามารถวิ่งตามอีลิกไปได้เขานั้นโมโหเป็นอย่างมากพร้อมกับบอกกับอีลิกไปว่าเขาจะตามล่าอีลิกไม่ว่าอีลิกนั้นจะอยู่ที่ไหน ส่วนอีลิกก็รีบวิ่งไล่ตามสโนไวท์มาจนเจอตัวเธอสโนไวท์พยายามบอกให้เอลิกช่วยเธอให้พาตัวเธอไปหากองทัพเดยุคที่ต่อต้านลาเวนเดอร์ซึ่งอีลิกก็ต่อรองว่าต้องมีค่าตอบแทนที่คุ้มค่าโดยที่อีลิกไม่รู้เลยว่าหญิงสาวคนนี้ก็คือเจ้าหญิงของอาณาจักรแห่งนี้ทีแรกอีลิกนั้นไม่อยากจะยุ่งกับสโนไวท์เพราะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นตัวซวยแต่สุดท้ายอีลิกก็ยอมที่ตกลงช่วยเธอเพราะดูแล้วถ้าปล่อยเธอไปเธอก็คงไม่รอดจากการถูกฟิลตามไล่ล่า ตัดภาพมาที่กองทัพของเดยุคซึ่งเป็นกองทัพที่วิลเลียมประจำการอยู่ที่นี่ซึ่งวิลเลียมก็คือเพื่อนสนิทของสโนไวท์ตอนเด็กและคนที่เป็นหัวหน้ากองทัพนี่ก็คือพ่อของวิลเลียม พวกเขาได้รู้ว่าลาเวนนามีพลังแก่กล้าอย่างมากซึ่งเธอนั้นฆ่าไม่ตายและที่สำคัญองค์หญิงสโนไวท์นั้นยังมีชีวิตอยู่เมื่อวิลเลียมรู้เรื่องเขาเขาจึงได้จะออกไปตามหาเธอทันทีต่อให้เธอนั้นอยู่ในป่าและหาตัวเธอยังไม่พบและยังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นตายร้ายดียังไงแต่วิลเลียมก็ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งเธอเป็นครั้งที่สอง ส่วนฝั่งของฟินเขาก็ได้กลับมารวบรวมมือดีเพื่อจะออกตามล่าอีลิกและสโนไวท์เมื่อเขารวบรวมกองทัพขนาดย่อมๆเสร็จพวกเขาก็กำลังจะออกตามล่าทั้งสองคนแต่ก็ได้มีนักธนูปริศนาคนหนึ่งได้เข้ามาขวางทางพวกเขาและนี่ก็คือวิลเลียมวิลเลียมพยายามจะขอเข้ากลุ่มด้วยเพื่อจะเข้าเป็นสายแอบแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของฟินเพื่อออกช่วยสโนไวท์แต่ฟินก็บอกว่าเขามีคนมากพอแล้วพร้อมกับบอกให้คนธนูของฟินฆ่าวิลเลียมซะแต่วิลเลียมก็สังหารพลธนูของฟินโชว์ให้ฟินได้เห็นฝีมือของเขาจนวิลเลียมนั้นได้เข้าร่วมกลุ่มกับฟินและพวกฟินก็เร่งเดินทางออกตามไล่ล่าทั้งคู่ในทันที ส่วนฝั่งอีลิกและสโนไวท์ก็พยายามหาทางออกจากป่าแห่งนี้ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางกันอยู่อีลิกก็ได้สอนศิลปะการต่อสู้ให้กับสโนไวท์เพื่อให้เธอไว้ใช้ในการป้องกันตัวเองอีลิกไม่อาจจะคุ้มกันเธอได้ตลอดเวลา จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ จนสุดขอบเขตของป่าไผ่มืด แต่ก็ได้มีโทตัวหนึ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขา ทั้งคู่ไม่อาจจะหนีมันทัน ถ้าไม่สู้ก็ได้ตายกันแน่ อีลิกพยายามเข้าต่อสู้กับมัน แต่เขาก็ไม่สามารถสู้กับโทตัวนี้ได้ มันตัวใหญ่กำลังมหาศาล จนโทตัวนี้ปัดอีลิกจนกระเด็น แล้วมันก็หันหน้าไปเจอกับสโนไวท์และกำลังจะเข้าทำร้ายเธอ แต่เมื่อโทจ้องหน้าสโนไวท์โทกลับมีท่าทีที่นิ่งสงบลง และมันก็เดินจากไปอย่างช้าๆ โดยที่ทั้งคู่ยังงงอยู่ว่าทำไมมันถึงได้ปล่อยทั้งคู่ไปง่ายขนาดนี้ ทั้งสองคนรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ และออกจากป่าไพรมืดออกมาได้ในที่สุด จากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาเจอกับชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งซึ่งอยู่หลังป่าไพรมืด ชนเผ่านี้ก็แปลกใจมากๆ ที่ทั้งสองคนรอดจากป่าไพรมืดมาได้ คนที่รอดมาได้ถ้าไม่ใช่ภูตผีก็คือปีศาจแต่พวกอีลิกกลับเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป หลังจากพยายามอธิบายว่าพวกเขานั้นไม่ได้มาหลาย ทั้งสองคนก็ถูกต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมกับรักษาแผลให้กับอีลิก โดยหมู่บ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิง เพราะผู้ชายได้พลีชีพไปหมดแล้ว ในระหว่างที่อีลิกกำลังทำแผลอยู่นั้น คนทำแผลก็ได้บอกกับอีลิกฟังว่าสโนไวท์จริงๆแล้วเธอคือเจ้าหญิง อีลิกก็ตกใจไม่คิดเลยว่าหญิงที่เขาช่วยมาตลอดคือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรแห่งนี้ อีลิกจึงเดินเข้าไปถามสโนไวท์ว่าทำไมไม่บอกกันตรงๆ ซึ่งเธอก็ตอบกลับมาว่า เธอยังไม่ไว้ใจอีลิกตอนแรก แต่ตอนนี้ไว้ใจอีลิกแล้ว ซึ่งพอตกดึกสโนไวท์ก็ได้คุยกับชาวบ้านเหมือนกัน ซึ่งชาวบ้านก็ดูเหมือนจะรู้ว่าเธอนั้นคือเจ้าหญิงทั้งหมด ชาวบ้านที่นี่ทุกคนต้องมีรอยแผลที่ใบหน้า เพื่อทำให้ตัวเองนั้นอัปลักษณ์จะได้ไม่เป็นเป้าหมายของลาเวนนา พอตกดึกอีลิกก็ได้หนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ โดยอีลิกได้ให้ผลกับชาวบ้านว่าอีลิกนั้นเป็นตัวซวย ถ้าอยู่ใกล้ๆสโนไวท์เธออาจจะต้องซวยแน่นอน อีลิกจึงได้รีบตีตัวออกห่าง และในคืนนั้นกองทัพของฟินและวิลเลียมก็ได้บุกเข้ามาเผาหมู่บ้านแห่งนี้ จนมีคนในกลุ่มคนหนึ่งใกล้จะได้ตัวของสโนไวท์ไป แต่วิลเลียมก็ได้ยิงชายคนนั้นจนเสียชีวิตลง วิลเลียมเห็นสโนไวท์แล้ว แต่ก็ยังเข้าไม่ถึงตัวเธอ จากนั้นสโนไวท์ก็ได้วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง และก็ได้มีคนของฟินนั้นเข้าจู่โจมวิลเลียม เพราะรู้แล้วว่าวิลเลียมนั้นทรยศ แต่วิลเลียมก็สามารถจัดการชายคนนั้นลงไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนสโนไวท์เธอกำลังจะหนีลงเรือไปกับชาวบ้าน เพื่อหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ก็ได้มีคนของฟินนั้นเข้ามาดึงตัวของเธอเอาไว้ โชคดีที่อีลิกนั้นเข้ามาช่วยได้ทัน โดยอีลิกนั้นเข้ามาจากด้านหลัง แล้วก็พาตัวสโนไวท์หนีไปอีกทางหนึ่ง ส่วนพวกชาวบ้านก็ได้ลงเรือหนีไปอีกทาง สโนไวท์และเอลิกสามารถหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย ตัดฉากไปที่ลาเวนนา ตอนนี้พลังของเธอนั้นถดถอยเป็นอย่างมาก และรูปลักษณ์ของเธอก็ดูแก่ขึ้น เธอได้คิดย้อนกลับไปในอดีต ลาเวนนาตอนเด็กๆ แม่ของเธอนั้นพร่ำสอนเธอมาเสมอว่า ความงามเท่านั้นที่จะสามารถปกป้องรักษาชีวิตของเราได้ แม่จึงได้ไล่มนต์คาถาใส่เธอ ให้เธอนั้นมีความสวยงาม เพื่อรอวันหนึ่งที่แก้แค้นให้กับหมู่บ้านของเธอเอง แต่เวทมนต์นี้ก็มีข้อด้อยตรงที่ว่า ถ้ามีใครสวยกว่าลาเวนนาได้เกิดขึ้นมา เวทมนต์ของเธอก็จะถดถอยลงในทันที และคนนั้นก็คือสโนไวท์ลาเวนนาจึงต้องตามไล่ล่าเอาหัวใจของเธอมา เพื่อชีวิตอมตะของลาเวนนา ส่วนฝั่งของอีลิกหลังจากที่วิ่งหนีฟินมาได้ ทั้งสองคนก็ดันถูกคนแคระจับเอาไว้ แต่เมื่อคนแคระรู้ว่าสโนไวท์นั่นคือเชื้อพระวงศ์พวกเขาก็เห็นทางสว่างแล้ว เห็นทางที่จะต่อต้านลาวินนาและเป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกฟินนั้นกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ คนแคระจึงได้ปล่อยตัวทั้งสองคนลงมา และพาไปซ่อนในฐานทัพของคนแคระทำให้พวกฟินที่ตามมาที่หลังไม่เจอตัวทั้งคู่ ส่วนวิลเลียมก็ยังมากับกลุ่มของฟิน เพราะคนที่เหลือยังไม่รู้การทรยศของวิลเลียม ส่วนคนแคระก็ได้พาทั้งสองคนมาที่ดินแดนแห่งภูต ซึ่งที่นี่มีสัตว์น้อยใหญ่ และอุดมสมบูรณ์มากๆ พอตกกลางคืน สโนไวท์ก็ได้ไปขอบคุณคนแคระตาบอดคนหนึ่ง และคนแคระก็บอกว่าตอนที่พ่อขององค์หญิงนั้นปกครองประเทศแห่งนี้ ทุกคนนั้นร่ำรวยมั่งคั่ง และคนแคระทั้งหมดก็มีหน้าที่ในการขุดเหมืองทอง และเมื่อพวกเขากลับขึ้นมายังโลกด้านบน พวกเขากลับพบว่าแผ่นดินนั้นแห้งแล้งเต็มไปหมด แต่ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไป เมื่อเล่าเรื่องที่พวกเขาได้ผ่านมาให้กับสโนไวท์ฟัง พวกเขาก็ได้เริ่มจัดงานปาร์ตี้เต้นรำกันเพื่อลืมเรื่องหลายๆที่เคยผ่านมา คนแคระคนอื่นๆก็ได้ลงความเห็นกันว่า ตั้งแต่ที่ได้เจอสโนไวท์พวกเขาก็รู้สึกฮึกเหิมไปในทางที่ดีเพราะเห็นถึงความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนบีทหัวหน้ากลุ่มของคนแคระก็ได้เข้ามาถามอีลิกว่ายังไงกันแน่ที่ช่วยสโนไวท์มาเพียงแค่อยากได้ทองจริงๆ หรือต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งอีลิกก็บอกว่าตอนนี้เขาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว แต่บีทก็บอกว่าชะตากรรมของสโนไวท์นั้นได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว จากนั้นวันต่อมาสโนไวท์ก็ได้ตื่นขึ้นมาก็เพราะว่ามีนกมาปลุกเธอ ซึ่งมันเป็นนกตัวเดียวกันกับที่ไปหาเธอที่หอคอย จากนั้นก็ได้มีภูตออกมาจากตัวนก นั่นก็หมายความว่าคนที่คอยช่วยเหลือเธอมาโดยตลอดนั่นก็คือภูต และภูตก็ได้นำทางเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคนแคระและอีลิกก็ได้ตามสโนไวท์ไป และภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั่นก็คือ กวางเผือกได้โค้งคำนับสโนไวท์เธอนั้นเปรียบเสมือนคลังของชีวิต เป็นผู้เยียวยาแผ่นดิน และนี่คือชะตากรรมของสโนไวท์แต่ขณะนั้นเอง คนของฟินก็ได้ยิงธนูเข้ามาที่กวางสีเผือก พวกเขาโดนเข้าโจมตี อีลิกได้เข้าต่อสู้กับฟิน ส่วนคนแคระที่มีชื่อว่าการ์ดก็ได้พาสโนไวท์วิ่งหนีไป แต่คนที่ตามสโนไวท์อยู่ตอนนี้นั่นก็คือวิลเลียม ทันทีทั้งคู่ได้เจอกันสโนไวท์ก็จำวิลเลียมได้ทันที และได้ห้ามการ์ดไม่ให้ทำร้ายวิลเลียม ส่วนอีลิกก็กำลังสู้กับฟินอยู่ แต่ดูเหมือนว่าอีลิกนั้นไม่สามารถสู้ฟินได้ ในขณะที่อีลิกกำลังจะโดนฟินสังหาร อีลิกก็ได้มองไปเห็นท่อนไม้ที่มันอยู่ข้างหลังของฟิน อีลิกจึงได้ผลักฟินไปใส่ท่อนไม้นั้น และเขาก็โดนกิ่งไม้เสียบเข้าเต็มๆ ฟินเขาร้องด้วยความเจ็บปวด และทางด้านลาวินนาก็เจ็บปวดเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นได้เชื่อมพลังของเธอกับน้องชาย ถ้าน้องชายของเธอตาย พลังของเธอก็จะลดลงเป็นอย่างมาก ส่วนฝั่งของสโนไวท์ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้ง3คนปลอดภัยแล้ว แต่แล้วก็มีคนของฟินยิงธนูเข้าเล่นงานสโนไวท์กัตที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงเอาตัวของเขาเองไปบังเอาไว้ จนเขานั้นได้เสียชีวิตลงไป สโนไวท์นั้นไม่มีทางช่วยชีวิตกัตได้เลย คนแคระทุกคนต่างเสียใจ กัตเขาเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องสโนไวท์และทุกคนก็ได้กล่าวต่อหน้าหลุมศพของกัตว่า พวกเขาจะทวงบัลลังก์กลับมาให้ได้ เพื่อเพื่อนรักของพวกเขา ต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางเพื่อไปเสริมทัพกับกองทัพเดยุคจนได้ไปหยุดพักอยู่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีหิมะตกและปกคลุมอย่างมาก วิลเลียมและสโนไวท์จึงได้ไปเดินเล่นกัน พร้อมกับระลึกความหลังว่าพวกเขานั้นเคยเล่นอะไรกันมาบ้างในตอนเด็ก และวิลเลียมจึงได้ยื่นแอปเปิลให้กับสโนไวท์เหมือนที่เคยทำตอนเด็ก และสโนไวท์จึงบอกว่าจำได้ไหมมายากลที่เราเล่นกัน พร้อมกับที่เธอกัดแอปเปิลเข้าไป หลังจากนั้นสโนไวท์ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ และในแอปเปิลนั้นมียาพิษ และวิลเลียมก็ได้กลายร่างมาเป็นลาเวนนาที่ตอนนี้เธอนั้นแก่ชราเป็นอย่างมาก เพราะพลังของเธอนั้นกำลังถดถอย และเธอก็ดึงมีดเพื่อจะดึงหัวใจของสโนไวท์ออกมา โชคดีที่อีลิกและวิลเลียมวิ่งตามมาทัน และก็เข้าเล่นงานลาเวนนา แต่ลาเวนนานั้นได้แปลงกายมาเป็นอีกา พร้อมกับหนีออกไปจากที่นี่ จากนั้นวิลเลียม อีลิก และคนแคระก็ได้รีบพาร่างของสโนไวท์กลับไปยังอาณาจักร โดยไปรวมกำลังกับพวกเดยุค ตอนนี้สโนไวท์ได้แน่นิ่งไปแล้ว และเธอก็ไม่หายใจ ทุกคนต่างคิดว่าสโนไวท์นั้นได้ตายไปแล้ว อีลิกนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เขานั่งกินเหล้าอยู่ข้างล่างของเธอ พร้อมกับพูดออกมาว่า อีลิกนั้นเคยมีภรรยาและปกป้องภรรยาของตัวเองไม่ได้ หลังจากที่ภรรยาตาย อีลิกก็ไม่เคยสนใจใครทั้งนั้น จนได้มาเจอกับสโนไวท์เธอได้ทำให้อีลิกนึกถึงภรรยาเก่าของเขา ซึ่งสโนไวท์เป็นคนดี ดีทั้งจิตใจ ดีทั้งจิตวิญญาณ ตอนนี้อีลิกนั้นเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องทั้งสองคนเอาไว้ได้ ไม่ว่าใครที่อีลิกอยากจะปกป้อง ก็มีแต่เสียชีวิตจากเขาไปจนหมด จากนั้นอีลิกก็ได้ก้มลงจูบร่างของสโนไวท์และเดินออกไป แต่แล้วอยู่ๆสโนไวท์ก็ได้ฟื้นขึ้นมา ทางด้านวิลเลียมก็พยายามบอกกับเดยุคพ่อของเขาว่าเราต้องลุกขึ้นต่อสู้ได้แล้ว เพราะสโนไวท์เสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อให้เราต้องต่อสู้ แต่ระหว่างที่วิลเลียมกำลังพูดอยู่นั้นอยู่ๆสโนไวท์ก็เดินออกมาจากปราสาท ซึ่งทุกคนที่เห็นก็ต่างตกใจกันอย่างมาก เพราะทุกคนก็ต่างคิดว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว จากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปหาเดยุคพร้อมกับขอให้เคลื่อนทัพเพื่อโจมตีปราสาทและยึดปราสาทของเราคืนมา เอาบ้านเมืองของเราคืนมาจากลาเวนนา ตอนนี้มันถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องกลับบ้านเกิดของพวกเขาสักที และทุกคนก็เอาด้วย ทุกคนจะสู้เคียงข้างสโนไวท์และจะเอาบ้านเมืองของพวกเขากลับคืนมา อีลิกที่เดินมาเห็นที่หลัง อีลิกก็ได้ยิ้มออกมาเพราะดีใจที่เธอยังไม่ตาย และทุกคนก็ได้โค้งลงคำนับแด่เจ้าหญิงสโนไวท์และจัดทัพเพื่อออกเดินทาง ส่วนทางด้านลาเวนนาร่างกายของเธอนั้นแทบจะยืนไม่ไหวแล้วทำให้เธอต้องดูดพลังชีวิตจากเด็กสาวเพื่อมีกำลังเหมือนเดิม ส่วนฝั่งของสโนไวท์และกองทัพของเดยุคตอนนี้ก็ได้เคลื่อนพลมาถึงหน้าปราสาทแล้ว แต่พวกเขาก็มีปัญหาตรงที่ว่าพวกเขาต้องรอให้น้ำลงก่อน เพื่อที่จะไปหน้าประตูปราสาทได้ แต่พอไปหน้าประตูเสร็จน้ำอาจจะขึ้นก่อนที่พังประตูเข้าไปได้ แถมจำนวนคนของพวกเขายังไม่พอที่จะพังประตูเข้าไป ถ้าเคลื่อนพลเข้าไปแบบนี้ พวกเขาต้องตายกันหมดแน่ สโนไวท์จึงคิดแผนขึ้นมา เธอให้เหล่าคนแคระเข้าไปทางที่เธอนั้นหนีออกมาจากปราสาทโดยทางท่อน้ำทิ้ง จากนั้นพวกคนแคระก็ได้ลอบเข้าไปในปราสาท ต้องหาทางเข้าไปถึงตัวควบคุมประตูด้านหน้าปราสาท เมื่อกองทัพสโนไวท์เดินทางมาถึงประตู แล้วก็ให้รีบเปิดประตูขึ้นมาทันที และแผนก็เป็นไปได้ด้วยดี ตอนนี้กองทัพของสโนไวท์เข้ามาในปราสาทได้แล้ว พวกเขาต่างตั้งโล่เข้าปะทะกับทหารของลาเวนนาฝ่าทหารเข้าไปในปราสาทเข้าถึงตัวลาเวนนาให้ได้ และสโนไวท์ที่รู้ทางลับ เธอจึงรีบบุกเข้าไปภายในปราสาท โดยเธอนั้นบุกเข้าไปคนเดียว ซึ่งวิลเลียมและอีริกเมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามไป และตอนนี้สโนไวท์และลาเวนนาก็ได้เผชิญหน้ากันแล้ว พร้อมกับกองทัพของวิลเลียมและอีริกก็ตามมาสมทบ แต่ลาเวนนากับใช้เวทมนต์ทำให้กระจกแตกลงมาจากด้านบน และกระจกก็ได้ก่อตัวเป็นสัตว์ประหลาดเข้าต่อสู้กับพวกอีริก ไม่ว่าจะโจมตีมันยังไง มันก็ไม่มีทางสลายหายไปได้ พวกมันฆ่าไม่ตายทำให้พวกอีริกต้องรับมือหนักขึ้นไปอีก สโนไวท์ที่เห็นอย่างนั้น เธอจึงต้องรีบจัดการลาเวนนาเพื่อหยุดมัน เธอก็ได้เข้าต่อสู้กับลาเวนนา แต่ดูเหมือนว่ามันจะห่างชั้นกันเกินไป ลาเวนนานั้นเป็นอมตะ ต่อให้เธอยืนอยู่กลางกองไฟเธอก็ไม่เป็นอะไร ลาเวนนาเธอยึดมาหลายอาณาจักรแล้ว เธอใช้ความงามของเธอหลอกล่อราชา เพื่อมาหลงรักเธอ แล้วก็ฆ่าทิ้ง เพื่อยึดอาณาจักรพร้อมอำนาจมาอยู่ในมือของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าสโนไวท์ไม่มีทางที่จะสู้ได้ จนเธอนั้นได้เดินเข้ามาหาสโนไวท์เพื่อที่จะปลิดชีพสโนไวท์หัวใจของสโนไวท์จะทำให้ลาเวนนาเป็นอมตะ แต่สโนไวท์ก็หยิบมีดขึ้นมา แล้วก็แทงเข้าท้องของลาเวนนา โดยที่ลาเวนนาไม่ทันที่ใช้พลังเวทของเธอนั้นปกป้องตัวเอง โดยการแทงครั้งนี้มันทำให้ลาเวนนานั้นได้รับบาดเจ็บหนักทำให้พลังของเธอนั้นอ่อนแรงลงไปอย่างมาก จนเธอไม่สามารถรักษาตัวเองได้ และพวกปีศาจก็ได้สูญสลายหายไปจนหมด พวกอีลิทรอดตายมาได้ ลาเวนนาเธอคลานไปยังกระจก และเธอก็ได้เสียชีวิตหน้ากระจกวิเศษ ศึกครั้งนี้จึงได้ยุติลงโดยชัยชนะของพวกสโนไวท์ และหลังจากนั้นก็ได้มีการจัดงานพิธีสถาปนากษัตริย์ ซึ่งแน่นอนว่ากษัตริย์ที่คู่ควรนั่นก็คือสโนไวท์กษัตริย์หญิงของพวกเขา ทุกคนต่างคุกเข่าสรรเสริญเธอในฐานะของกษัตริย์ อาณาจักรแห่งนี้จะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Snow White และพรานป่าในศึกมหัศจรรย์ หนังในปี 2012 ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ